คือเรื่องราวของอาซึนะเด็กสาวชั้นมัธยมปลายผู้สูญเสียบิดาและอยู่อาศัยกับคุณแม่ที่เป็นนางพยาบาลด้วยความที่เธอนั้นแทบจะต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังทำอะไรทุกอย่างเองจึงดูเหมือนว่าเธอนั้นจะโตกับวัยที่ตนเองนั้นเป็นอยู่อาซึนะชอบที่จะไปยังก้อนหินขนาดใหญ่บนเนินเขาหลังบ้านและใช้วิทยุแร่ในการรับสัญญาณฟังเสียงเพลงประหลาดที่ไพเราะอย่างยิ่งมันเป็นเสียงที่นานๆทีเธอจะได้ยินวันหนึ่งระหว่างทางจากโรงเรียนกลับไปที่บ้านของเธอขณะที่เธอกำลังข้ามสะพานเธอได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับมันพยายามเข้าจู่โจมแต่แล้วมีเด็กหนุ่มปริศนาปรากฏตัวและสังหารมันแต่ก็แลกมาด้วยตัวเขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บเช่นกันปฏิกิริยาของคริสตัลที่เป็นสร้อยคอของเด็กหนุ่มปริศนาเกิดปฏิกิริยากับสิ่งมีชีวิตลึกลับและดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กหนุ่มปริศนาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นสิ่งมีชีวิตลึกลับถูกระเบิดจากคลื่นสะท้อนที่มาจากสร้อยคอร่างของสิ่งมีชีวิตลึกลับตกลงไปสู่ใต้สะพานและเด็กหนุ่มปริศนาก้าวข้ามขอโทษกับอาซึนะที่ต้องพาเธอมาเจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้จากนั้นเขาก็ได้แบกเธอแล้วก็กระโดดลงสะพานไปเลยเขารอให้อาซึนะตื่นจากการหมดสติหนุ่มปริศนาบอกกับเธอว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่อย่าเข้าใกล้เขาลูกนี้อีกทางเจ้าหน้าที่ได้ออกสำรวจตามคำบอกเล่าของคนเห็นเหตุการณ์นั่นคือนายรถไฟพวกเขาพบเข้ากับซากสัตว์ลึกลับที่ตามตัวของมันนั้นเต็มไปด้วยเหล่าพืชที่ขึ้นมาและบางจุดก็มีคริสตัลงอกออกมาตามตัวอีกด้วยเจ้าหน้าที่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจราวกับว่าพวกเขานั้นรู้จักสิ่งมีชีวิตนี้กับเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วทางอาซึนะเธอกลับขึ้นไปบนเขาเพื่อพบกับเด็กหนุ่มปริศนานั้นอีกครั้งต่อมาทั้งคู่จะแนะนำตัวกันและเราจะได้รู้จักเด็กหนุ่มปริศนานั้นคือชุนและตัวเขาจะได้รับอาการบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานอาซึนะได้ทำการปฐมพยาบาลให้และทั้งคู่จะได้ไปนั่งฟังวิทยุด้วยกันอาซึนะบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเคยฟังบทเพลงที่มันมหัศจรรย์มากๆเหมือนกับว่ามันเป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากหัวใจของใครบางคนตอนที่เธอได้ยินเธอมีความรู้สึกทั้งทุกข์และสุขเป็นเพลงที่ฝังอยู่ในจิตใจของเธอตลอดมาตัวชุนนั้นเขาได้สารภาพว่าเขานั้นมาจากดินแดนอันแสนไกลที่มีชื่อว่าอากาธาเขามีสิ่งที่ไม่ว่ายังไงก็อยากจะเจอก็เลยจากที่นั่นมาซึ่งตอนนี้ไม่มีเรื่องค้างคาใจแล้วเขาบอกให้อาซึนะนั้นหลับตาลงพร้อมกับหอมไปที่หน้าผากของเธอเบาๆสิ่งที่เขาต้องการคืออยากให้อาซึนะมีชีวิตอยู่ต่อไปและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่อาซึนะได้พบชุนอาซึนะจะเขินมากๆแล้วก็วิ่งหนีไปแต่เธอสัญญาว่าเธอจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ตัวชุนนั้นเขาป่วยเป็นโรคร้ายและกำลังจะตายเขาได้ร้องบทเพลงสุดท้ายของตัวเองออกมาและคนที่ได้รับฟังมันคืออาซึนะเขาได้ฝากให้มิมีคอยช่วยชี้นำทางให้กับอาซึนะแทนตัวเขาด้วยต่อมาอาซึนะจะได้รับข่าวจากคุณแม่ว่าพบเด็กหนุ่มในแอ่งน้ำเด็กหนุ่มคนนั้นมีผ้าพันคอที่อาซึนะนำไปพันแผลไว้ให้และเขาก็คือชุนชุนนั้นตายไปแล้วอาซึนะปฏิเสธกับคุณแม่เพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ใช่ชุน แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้อยู่แล้วว่านั้นต้องเป็นเขาที่โรงเรียนอาจารย์โมริสกิซึ่งเป็นอาจารย์ที่ย้ายเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับเขาได้สอนหนังสือเกี่ยวกับดินแดนแห่งความตายที่มีนามว่าอากาธาเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใต้พิภพอาซึนะที่ได้ยินก็รู้สึกสนใจหลังเลิกเรียนเธอได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปหาอาจารย์ถึงที่บ้านเพื่อฟังเรื่องราวเพิ่มเติมตัวอาจารย์ได้ยินคำถามสำคัญไปว่าอาซึนะมีคนที่อยากให้ฟื้นคืนชีพกลับมาหรือไม่ตัวอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าตัวอาซึนะคือเด็กสาวที่เจอเข้ากับเด็กหนุ่มปริศนาตัวอาจารย์ได้ให้เธอดูบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับพวกเขาเรียกมันว่าเควสซาวโคดสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์รูปร่างประหลาดมนุษย์เชื่อว่ามันเป็นเทพผู้ชี้นำทางให้แก่มนุษย์ที่ยังอ่อนด้อยและหลังจากมนุษย์มีความเจริญมากขึ้นเทพเจ้าจึงหมดความสำคัญเหล่าเควสซานโคดจึงกลับสู่ใต้พิภพและนำมนุษย์บางส่วนไปกับพวกเขาสถานที่แห่งนั้นเรียกว่าอากาธาอากาธาเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใต้พิภพซึ่งเชื่อว่ามีภูมิปัญญาแห่งเทพเจ้าหลงเหลืออยู่ความสามารถนั้นทำให้ทุกความปรารถนาของผู้คนเป็นจริงได้แม้แต่ชุบชีวิตคนตายโดยการเดินทางสู่อากาธานอกจากจะต้องหาช่องทางเข้าที่ลึกลงไปใต้ดินยังต้องผ่านทะเลกั้นเขตแดนซึ่งมีน้ำแห่งชีวิตที่มนุษย์สามารถหายใจในน้ำได้ก่อนผ่านประตูก็จะมีเควสซานโคดหรือเทพเจ้าเฝ้าประตูอยู่เมื่อเข้าไปในนั้นก็จะเจอหมู่บ้านส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านที่ล่มสลายแล้วหลังจากการบุกรุกของมนุษย์เบื้องบนและปลายสุดของเขตแดนจะเป็นหน้าผาสูงใหญ่ซึ่งเบื้องล่างคือประตูแห่งชีวิตและความตายเชื่อกันว่าประตูบานนั้นจะสามารถดลบันดาลพรหรือแม้แต่ชุบชีวิตคนตายขึ้นมาได้อาซึนะได้รับรู้เรื่องราวบางส่วนเท่านั้นอันนี้คือผมสรุปให้ทุกคนฟังเลยพอเข้าเนื้อเรื่องผมจะได้เล่าเป็นเส้นตรงโดยที่ไม่ต้องมาอธิบายอีกอาซึนะจะกลับมาบ้านและพบเข้ากับแสงประหลาดบนหน้าผาที่เธอชอบไปนั่งเธอจะตามแสงนั้นไปจนพบเข้ากับเด็กหนุ่มปริศนาแถมหน้าตาของเขาก็คล้ายกับชุนแต่นิสัยในคนละแบบเลยและดูไม่เป็นมิตรอีกด้วยทั้งคู่จะต้องหนีตายเพราะถูกเจ้าหน้าที่ไล่จับและดูเหมือนว่าพวกเขานั้นอยากจะจับตายมากกว่าจับเป็นเพราะเล่นแต่อาวุธหนักทั้งนั้นไม่ว่าจะใช้ฮอบินตามพร้อมกับสาดกระสุนเข้าใส่และก็กลุ่มทหารพร้อมกับอาวุธครบมือเด็กหนุ่มพาอาซึนะหนีโดยเข้าไปในถ้ำพร้อมกับใช้พลังของคริสตัลปิดประตูถ้ำไว้กลุ่มทหารได้ทำการระเบิดก้อนหินทิ้งพร้อมกับบุกเข้าไปเราจะได้ทราบว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเขาได้รับภารกิจให้มานำคริสตัลหรือสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่าคาวิสนำกลับหมู่บ้านเพราะชุนดันนำมันขึ้นมาบนพื้นพิภพและแน่นอนว่าคาวิสเป็นสิ่งสำคัญมากทั้งคู่จะเดินลึกลงไปในถ้ำเพราะถูกกดดันจากกลุ่มทหารจากนั้นพวกเขาก็จะเจอเข้ากับผู้เฝ้ายามเราจะได้ทราบว่าอากาศบนพื้นพิภพเป็นพิษจึงทำให้พวกเควสซาวโคสเกิดการอาละวาดและล้มตายเด็กหนุ่มปริศนาได้เข้าสู้กับเควสซาวโคสจนได้รับอาการบาดเจ็บแต่พวกกลุ่มทหารก็ได้เข้ามาพอดีและเข้าจัดการมันได้หนึ่งในทหารได้ให้อาซึนะนำคาวิสมาให้กับเขา จนกระทั่งพวกเขาสามารถเปิดประตูของอากาธาได้สำเร็จ และทหารคนนั้นก็ได้เผยตัวตน เขาคืออาจารย์โมริซากิ พร้อมกับหักหลังกลุ่มทหารที่มาด้วยกัน ทหารพวกนี้พวกเขามาจากองค์กร Archangel องค์กรเพียงหนึ่งเดียวที่มีข้อมูลเกี่ยวกับอากาธาและพยายามใช้ภูมิปัญญาจากโลกเบื้องล่าง เพื่อชี้นำมนุษย์ไปในทางที่ดีขึ้น โดยมีภารกิจค้นหาทางเข้าอากาธาทั้งที่แท้จริงแล้ว กลุ่มพวกนี้เต็มไปด้วยสมาชิกที่เป็นพวกคลั่งลัทธิพระเจ้า หวังใช้ภูมิปัญญาเทพแสวงหาความเป็นอมตะ คนที่ได้เข้าไปในอากาธาก่อนที่ประตูจะปิดจะมีเพียง 3 คน นั่นคือตัวอาจารย์ อาซินะ และเด็กหนุ่มปริศนา อาจารย์โมริสกิ เขาไม่ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูและมีเป้าหมายเดียวนั่นคือขอพร กับเทพเจ้าเพื่อชุบชีวิตภรรยาของเขา เราจะได้ทราบว่าเด็กหนุ่มปริศนา เขามีชื่อว่าชิน หน้าที่ของเขาคือการนำคริสตัลกลับคืนสู่อากาธาและตัวเขานั้นก็เป็นพี่น้องฝาแฝดกับชุน เขาทำหน้าที่ลุล่วงแล้วจึงไม่คิดที่จะเข้าต่อสู้กับตัวอาจารย์ ส่วนทางอาซึนะก็ได้ตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับอาจารย์ เพราะเธอเองก็ไม่มีจุดหมาย ตอนนี้ในหัวสมองมันโล่งไปหมดคิดอะไรไม่ออก การเดินทางของทั้งคู่นั้น ก็จะผ่านจุดที่เรียกว่าน้ำแห่งชีวิต จากนั้นจะต้องดำน้ำลงไป อย่างที่ผมเคยบอกน้ำแห่งชีวิตสามารถทำให้มนุษย์หายใจในน้ำได้ จากนั้นก็จะมาโผล่ที่ที่เหมือนกับอ่างน้ำขนาดใหญ่ ในระหว่างดำน้ำนั้นอาซึนะจะมีภาพในอดีตย้อนเข้ามาในหัวจนทำให้เธอนั้นหมดสติไป เธอจะตื่นขึ้นมา เจ้ามิมีจะปรากฏตัวขึ้นทำให้เราได้ทราบว่ามันแอบเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเธอ พวกเขาเริ่มเดินทางกันต่อ แล้วพบเข้ากับ quest ซาวโคสที่มีรูปลักษณะเป็นกวาง ซึ่งเจ้ามิมีจะเข้าไปพูดคุยกับมัน จึงทำให้ทั้งคู่นั้น เดินทางกันได้แบบราบรื่น หลังจากที่เข้าไปในโบราณสถาน อีกฟากหนึ่งของมันคือพื้นที่ทุ่งร้าง ที่มีแต่ซากอารยธรรมที่ล่มสลายแล้ว ทั้งคู่จะพบเข้ากับเรือเหาะ พวกเขาจึงตัดสินใจ ที่จะเดินตามมันไปในเส้นทางเดียวกัน หินคริสตัลที่อาซึนะพกมาด้วย มันได้เกิดการเรืองแสง ซึ่งผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าอาซึนะพ่อของเธอคือชาวอากาธาและคริสตัลที่เธอพกมาก็คือของดูต่างหน้าที่คุณพ่อมอบไปให้ เธอจะใช้เจ้าคริสตัลนี่แหละในการหาคลื่นวิทยุ ทั้งคู่ได้ออกเดินทางกันต่อ พวกเขานั้นต้องผ่านทั้งทุ่งร้างภูเขา แล้วก็สถานที่รกร้าง ค่ำไหนนอนนั่น ตัวอาจารย์นั้นค่อนข้างรู้สึกแปลกใจ ที่อาซึนะนั้นมีสีหน้าที่ไม่ได้ดูวิตกกังวล สีหน้าของเธอนั้นดูออกตื่นเต้นมากกว่า อาซึนะได้ให้เหตุผลว่า พอเธอมาถึงที่แห่งนี้หัวใจของเธอก็เต้นตุบตับตุบตับตุบตับ มันคงมีเหตุผลบางอย่าง และเธอจะต้องหาคำตอบ ส่วนทางชิน หลังจากที่เขาได้นำคริสตัลกลับไปคืนหมู่บ้าน แต่เขาก็ดันทำผิดพลาดที่ปล่อยให้คนบนโลกนั้น ได้ครอบครองเศษของคริสตัลไว้ หน้าที่ใหม่ของเขาคือการไปนำมันกลับมา เราจะได้ทราบว่าในสมัยอดีต คนบนพื้นโลกเคยลงมาหลายครั้ง ลงมาครั้งไหนก็บรรลัยครั้งนั้น ทั้งแย่งชิงทรัพยากร แย่งชิงสมบัติ และก็วิทยาการ และก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับที่บอกว่าชาวอากาธามีความสามารถในการสัมผัสได้ถึงคริสตัล และจะมีคนที่มีความสามารถมากกว่านั้น นั่นคือการใช้ดวงตาของผู้เฝ้าประตูในการมองสอดส่อง และคนที่มีความสามารถนั้นคือชุน ด้วยความสามารถนี้แหละที่ทำให้เขานั้นหลงใหลในโลกเบื้องบน จึงทำการตัดสินใจขึ้นไปข้างบนนั้น แล้วก็จบชีวิตตัวเองลงที่นั่น ส่วนทางอาจารย์โมริสกิ เขานั้นได้ฝันเห็นภรรยาตัวเอง มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ทราบว่าภรรยาของเขานั้นเป็นคนที่ป่วยบ่อย เขาได้สัญญากับภรรยาว่าจะพาเธอกลับไปที่บ้านเกิดของเขาหลังจากทำภารกิจได้สำเร็จ ถ้าไปที่บ้านเกิดของเขาการแพทย์ที่นั่นจะต้องรักษาเธอได้อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่เขากลับมาจากภารกิจ ภรรยาของเขาก็ได้สิ้นใจไปแล้ว ส่วนอาซึนะน้องก็ได้ฝันเหมือนกัน โดยที่เธอนั้นฝันว่าตัวเองกำลังหาคลื่นวิทยุ และได้ทราบว่าเสียงที่เธอได้ยิน มาจากอากาธาและในความฝันก็มีชุนอยู่ด้วย เขาได้บอกกับเธอว่าไปหาบทเพลงของการจากลากัน เธอได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ พร้อมกับมีสิ่งมีชีวิตที่มีรูปทรงเหมือนกับโครงกระดูกได้ปรากฏตัวขึ้น พวกมันนั้นได้โผล่มาจากดิน สิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับโครงกระดูก พวกมันคืออิโซคุ เผ่าพันธุ์ต้องสาบ ลักษณะคล้ายกับโครงกระดูก มีดวงตาสีแดง เกลียดแสงสว่างและน้ำ จึงใช้ชีวิตได้แค่ในเงา หรือที่มืด เป็นเหมือนผู้คอยรักษาสมดุล และคอยจับกินมนุษย์หรือเด็กลูกครึ่ง ที่มีเลือดผสมระหว่างชาวโลกเบื้องบน และโลกเบื้องล่าง มันได้จับตัวอาซึนะไป อาซึนะรู้ตัวอีกทีเธอก็ตื่นขึ้นมาในซากปรักผักพัง พร้อมกับเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดได้ และดูเหมือนว่าตัวน้องนั้นก็ถูกจับมาเหมือนกัน ทั้งสองจะได้รับความช่วยเหลือจากชิน พวกเขาจะกระโดดลงแม่น้ำและชินก็จะถูกโจมตี จนได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งตรงนี้ผมก็งงมากนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำแต่โดนโจมตีได้ไง ข้อมูลได้บอกว่าพวกอิซุคุมันกลัวน้ำและจะไม่เข้าใกล้น้ำเลย แต่พี่แกเล่นโดนโจมตีในน้ำแต่ก็ช่างมันเถอะ ทั้งสามถูกกระแสน้ำพัดไป และไปลอยเกยตื้นอยู่ที่ลำธาร ตัวอาจารย์กับมิมีได้มาพบ พร้อมกับเข้าช่วยเหลือทั้ง3พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปที่หมู่บ้านของมาน่าก็คือน้องผู้หญิงที่เป็นใบ้นะ เมื่อไปถึงที่นั่น กลุ่มทหารจะไม่ให้พวกเขาเข้าหมู่บ้าน เนื่องจากเป็นคนเบื้องบน ตัวผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นคนใจดีไง ก็เลยเข้าช่วยเหลือ โดยให้ที่พักพิง ตัวอาจารย์กับอาสึนะจะได้ค้างที่นี่หนึ่งคืน เหตุผลที่ให้ความช่วยเหลือก็เพราะว่าช่วยหลานสาวพวกเขาจากพวกอิโซคุ ตัวผู้ใหญ่บ้านได้บอกว่า ถึงจะน้อยครั้ง แต่ก็มีพวกบนพื้นโลกลงมาที่นี่แล้วก็ครองรักกับชาวอากาธาถึงแม้มันจะผิดกฎแต่เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ การอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขาจะได้นอนหลับแบบเต็มอิ่ม กินแบบเต็มอิ่มแล้วก็ได้อาบน้ำแต่ใช่ว่าการอยู่ที่นี่จะไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกนะ เพราะว่าคนในหมู่บ้านไม่ได้ต้อนรับพวกเขา ตัวผู้ใหญ่บ้านจะเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับตัวอาจารย์ได้ฟัง ทั้งจักรวรรดิและราชาของมนุษย์บนพื้นโลก ลงมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อขโมยความมั่งคั่งภูมิปัญญาของชาวอาคาธานับร้อยปี ด้วยเหตุผลนั้นมันจึงทำให้เกิดสงครามและการต่อสู้แย่งชิง เมืองที่เคยรุ่งโรจน์ก็พังทลายลง เด็กที่เกิดมาก็ถูกลดจำนวน ในตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงได้ใช้คริสตัลคาวิสสร้างเป็นกุญแจ ขึ้นมา7ดอกเพื่อผนึกประตู ไม่ให้คนจากพื้นโลกลงมาได้ และตัวอาจารย์ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการชุบชีวิตมนุษย์ ตัวผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ได้อยากจะเล่า เพราะว่าการชุบชีวิตนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำควรปล่อยไปตามเวรตามกรรม แต่ก็ อยากรู้เดี๋ยวก็บอกให้ พวกเขาจะได้ออกเดินทางกันตอนเช้าตรู่สถานที่ที่จะไป คือหลุมขนาดใหญ่ใจกลางอากาธาคนที่จะไปมีเพียงตัวอาจารย์กับอาซึนะ ตัวมิมีจะไม่ยอมออกเดินทางไปด้วย เพราะว่ามันทำหน้าที่ของมันบรรลุแล้ว หลังจากที่อาซึนะออกเดินทางไป มิมีก็จะตายลงทันที ผมลืมบอกไปนะครับว่ามิมีคือร่างสถิตของเทพเจ้า ซึ่งร่างของมิมีตัวผู้ใหญ่บ้านก็จะนำไปให้เคสซาวโคสที่เป็นรูปร่างมนุษย์กิน นั่นคือการรวมกันเป็นหนึ่ง และยังคงดำรงชีวิตอยู่ต่อไปในรูปแบบความเชื่อของพวกเขา ตัวอาจารย์กับอาซึนะทั้งคู่จะออกเดินทางโดยการนั่งเรือ ตัวอาซึนะได้ถามเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์เคยสอน กับการชุบชีวิตคนตายว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วจริง ๆ หรือ ตัวอาจารย์ได้ให้คำตอบว่า การเดินทางครั้งนี้ใกล้จะจบลงแล้ว เอาตามความเป็นจริงคืออาจารย์ไม่ได้สนใจ ว่ามันจะผิดหรือถูก เขาเพียงต้องการภรรยาของตัวเองกลับมา เพราะฉะนั้นไม่สนแล้วว่ามันจะผิดหรือถูก การเดินทางของพวกเขาจะถูกเฝ้ามองจากพวกอิโซคุ คือแบบว่าขึ้นมาจากบกเมื่อไหร่มึงตายเมื่อนั้น ในเช้าวันรุ่งขึ้นกลุ่มทหารของหมู่บ้านติดอาวุธครบมือ แล้วมุ่งตรงไปที่ปากหลุม เพื่อที่จะไปจัดการกับอาจารย์และอาซึนะ ตัวชินที่ได้เห็นก็คิดว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแล้ว เขาจึงรีบขี่ม้าตามไป และแน่นอนว่าได้เกิดการปะทะขึ้น ชินได้เข้าช่วยเหลือพวกอาจารย์ได้สำเร็จโดยการเข้าไปบวกกับกลุ่มทหารเฝ้ายาม เขาได้เข้าไปถ่วงเวลา และถ้าปล่อยให้ตัวอาจารย์กับพวกทหารได้สู้กัน มีคนตายแน่นอน เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธปืน เขาจึงเอาตัวเองนี่แหละเข้าไปต่อสู้ด้วยการดวลมีด พวกทหารเองก็ไม่ได้คิดที่จะฆ่าเขา จนหัวหน้าทหารหยุดการต่อสู้ เพราะสู้ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ส่วนทางอาจารย์กับอาซึนะสามารถเดินทางไปถึงปากหลุมดังกล่าวได้ แต่จะมีเพียงตัวอาจารย์เท่านั้นที่ลงไป เพราะอาซึนะลงไปไม่ไหว อาจารย์ได้มอบปืนให้กับเธอไว้หนึ่งกระบอก แล้วก็บอกให้อาซึนะนั้นเดินทางกลับหมู่บ้านก่อนที่ฟ้าจะมืด คราวนี้เราจะเริ่มเล่าทางอาจารย์ก่อนนะครับ ตัวอาจารย์จะเริ่มไต่เขาลงไปด้วยมือเปล่า สภาพอากาศนั้นไม่ค่อยอำนวย เกิดฟ้าฝนคะนองจนทำให้เขานั้นลื่นตกลงมา แต่โชคดีมีพื้นรองรับ นั่นคือโบราณสถาน เขาได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้นขาเพราะถูกก้อนหินเสียบเข้าไป ตัวเขาได้ทำการปฐมพยาบาลแล้วก็ปีนลงเขาต่อ จนไปถึงพื้นด้านล่าง สิ่งแรกที่พบเจอคือซากของพวกเควสซาวโคสจึงบ่งบอกว่าที่นี่คือสุสานของพวกมัน เมื่อหมดหน้าที่มันก็จะมากระโดดลงหน้าผาแล้วก็ตายกันณตรงนี้ ตัวอาจารย์จะต้องเดินผ่านน้ำแห่งชีวิต พอเดินมาเรื่อยๆก็จะพบเข้ากับก้อนสีดำๆกลมๆที่มันลอยอยู่ นั่นคือประตูแห่งชีวิตและความตาย เมื่อสัมผัสก็จะถูกดูดเข้าไป ข้างในนั้นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะเป็นทุ่งโล่งๆ มองเห็นดวงดาวแต่มันไม่ได้มืด และเมื่อนำคริสตัลวางลงไปในแท่นบูชา เรือเหาะที่เราเจอเมื่อตอนต้นเรื่องมันก็จะลอยลงมา สู่สถานที่แห่งนี้พร้อมกับกายร่างเป็นเทพ ให้เราได้ขอพร รูปร่างหน้าตา เป็นแบบในรูปที่ผมให้ทุกคนได้เห็นนะครับ มันมีดวงตารอบตัว แล้วก็จะมีเสียงพูดที่เราฟังไม่เข้าใจ มันได้ถามถึงความต้องการของอาจารย์ และตัวอาจารย์ก็ได้บอกว่าเอาภรรยาฉันคืนมา10 ปีมานี้ในโลกที่ไม่มีเธอ ฉันพยายามก้าวข้ามมันไป แต่ก็ทำไม่สำเร็จ โลกที่ไม่มีเธอ มันไม่มีความหมาย คำขอของอาจารย์เป็นจริง แต่สิ่งที่ได้มามีเพียงดวงวิญญาณ มันไม่มีร่างกาย และสิ่งที่ตัวอาจารย์ต้องสังเวยให้กับการขอครั้งนี้คือดวงตา เราจะหันกลับไปเล่าทางอาซึนะกันบ้างนะครับ หลังจากที่แยกจากอาจารย์เธอไม่ได้ไปไหน ก็นั่งอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งฟ้าเริ่มมืด พวกอิโซคุก็ได้เริ่มออกมาไล่ล่าเธอ อาซึนะเลยต้องรีบวิ่งหนีลงน้ำ จากนั้นเธอก็จะเดินไปเรื่อยๆ โดยถูกพวกอิโซคุตามมาติดๆ พวกมันกำลังเฝ้ารอให้น้ำนั้นลง เพื่อที่จะได้เข้าจู่โจมอาซึนะ พอน้ำนั้นแห้งลง อาซึนะก็ถูกเล่นงานทันที ปืนที่เธอมีทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย เพราะว่ายิงไม่โดน แต่เธอจะได้รับความช่วยเหลือจากชิน และประจวบเหมาะกับเวลานั้นพระอาทิตย์ขึ้นพอดี ก็เลยรอดทั้งคู่ ตัวชินเขาได้บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วย แต่ว่าร่างกายมันขยับไปเองอะทั้งคู่จะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับชุน และก็ทำให้ทั้งคู่นั้นร้องไห้ ระหว่างนั้นพวกเขาได้เห็นเรือเหาะที่บินผ่านหัวไป ชินได้บอกว่าเรือเหาะกำลังนำดวงวิญญาณลงไปในหลุม และเควสซาวโค้ดตัวที่กลืนมิมีเข้าไปได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วมันก็เดินไปที่ปากหลุม พร้อมกับร้องคำราม มันเป็นเสียงเพลงครั้งสุดท้าย ก่อนที่มันจะกระโดดลงไปในปากหลุม เพื่อจบชีวิตของตน หลังจากจบหน้าที่ แต่อาซึนะได้ยินเสียงคำชวน เควสซาวโคตัวนี้ อาสาจะนำทั้งคู่ไปส่งลงด้านล่าง โดยการเขมือบทั้งคู่ลงไปในท้องแล้วก็กระโดดลงไปในหลุม แต่เมื่อถึงชั้นล่าง ร่างกายของมันก็จะแตกสลายไป เหลือเพียงแค่2คนที่ตกลงสู่น้ำแห่งชีวิต พวกเขาจะรีบไปที่ประตูแห่งชีวิตและความตาย จากนั้นก็จะถูกดูดเข้าไป แล้วก็พบเข้ากับอาจารย์ซึ่งจังหวะนั้น อาจารย์ก็กำลังอัญเชิญดวงวิญญาณของภรรยาตัวเอง แต่กลับไม่มีร่าง ไอตัวเทพเจ้ามันก็เลยได้ใช้ร่างของอาสินะเป็นตัวแทน แล้วก็นำดวงวิญญาณของภรรยาอาจารย์ยัดลงไป อาจารย์นั้นไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่น้องมันดันโผล่มาตรงจังหวะไง ในสายตาของอาจารย์อาสินะคือภรรยาของเขา แต่ในสายตาของชินอาสินะก็คืออาสินะ แต่แค่ไม่มีความรู้สึกนึกคิด ชินได้ทุ่มพละกำลังทั้งหมดในการทำลายคริสตัลซึ่งเป็นสิ่งที่อัญเชิญเทพเจ้ามา ตัวอาจารย์ก็เกือบที่จะฆ่าชินแต่โชคดีที่เขานั้นทำลายคริสตัลได้ทันคำบอกลาครั้งสุดท้ายของภรรยาอาจารย์ คือเธอต้องการให้ตัวสามีหาความสุขให้เจอ เพราะตอนนี้เธอไม่สามารถเป็นความสุขให้กับเขาได้แล้ว อาซึนะได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาและก็เข้าโอบกอดอาจารย์ทันที เธอเข้าใจถึงการสูญเสียคนสำคัญ เข้าใจถึงความเจ็บปวดนี้ สุดท้ายจะมีเพียงอาซึนะเท่านั้นที่กลับสู่โลกด้านบน ตัวอาจารย์เขานั้นจะอยู่ที่อากาธาต่อ ส่วนทางชินเขานั้นต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน เพราะว่าดันไปช่วยเหลือมนุษย์พื้นโลก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไป บาย